ค่ะวันนี้เราก็จะมา รีวิวกิ้งกือ
โอ้
ยักษ์กั
โอ้ยกิ้งกือยักษ์ไหนคะพาไปดูหน่อย
น นี่ค่ะ
ไหนใกล้ๆสิลูก
นี่แบบมันกำลังกินอาหารอยู่มาดูตรงนี้ไงมันจะกินอาหารอยู่ นี่ทุกคนมาดูตรงนี้นะทุกคน
ดูใกล้ๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใกล้ๆเลยนี่ค่ะมันกินอาหารอยู่นี่
อ๋อไหนพี่
มีอีกนะคะมีอีกเยอะเลยตรงนั้นก็มีนะคะสองตัวเลย
ไหนดูซิ
นี่สองตัวเลยค่ะ เนี่ย
ไหนดูที่มันกินอะไร
กินกล้วยค่ะ
โอ้ นี่ นี่คือกิ้งกือยักษ์กิ้งกือมีกี่ขาคะ
มีหลายขาเลยค่ะนับไม่ถูก
โอ้นับไม่ถูกเลยแล้วบ้านเรามีกี่ตัวคะเนี่ย
นี่ค่ะ มีหลายตัวเลยค่ะ
ไหนพาไปดูสิคะ
นี่ค่ะมีสองตัวตรงนี้ด้วยแล้วก็ตรงนี้ก็มีค่ะตรงนั้นค่ะ
ไหนคะน้องปรุงพาไปดูเลยค่ะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้
ไหนคะโอ้
เดี๋ยวข้างนอกตอนกลางคืนมันมีอีกเยอะเลยนี่มาดูตรงนี้ค่ะเดี๋ยวพาไปดูตามมาค่ะ
อืม ตรงไหนคะ
ทางนี้ค่ะ ตรงมาที่หินเลย มานี่ ตรงนี้นะ หน้าบ้านมีเยอะกว่า เดี๋ยว จะพาไปแนะนำ นี่ไอ้นี้
ไหนคะ
แม่
อ้าว
เหยียบทับ
ทำไมเป็นแบบนี้ซะล่ะคะ
แม่นั่นแหละเหยียบทับ
อ่า
มานี่ค่ะเดี๋ยวพา
หมดแล้วมั้งคะ
ยังไม่ปวด
นู่น นู่นอยู่ตรงนู่น
เดี๋ยวพาไปดูนะ ตรงนี้นะคะ ถ้าทุกคนเห็นกิ้งกือมันนิ่งๆอยู่นะคะแต่อันนี้ไม่ขยับอยู่ถ้าทุกคนเห็นนิ่งๆอยู่นะมันคือมันหลับค่ะ
อ๋อมันหลับเหรอคะ
ใช่ค่ะเพราะมันหมดแรง
ไหนลองเอาอะไรไม้ลองแหย่มันดูสิคะ
มัน
เอาเท้าเตะเลย
จะม้วน
อ๋อไหนลองดูซิจริงหรือเปล่า
อุ้ยน้ำมันเหยียบมันแล้วเนี่ย
อุ๊ย ใช้ อุ้ย มันกลายเป็นเลขอะไรคะ
เลขศูนย์
โอ
เลขห้นึ่ง
กลายเป็นเลขศูนย์เลย
มันคือเลขหนึ่งไทย
เลข
อ่าไปบอกเพื่อนๆไหนคะ
แล้วก็มีตรงนี้ด้วยค่ะ นี่จะเหยียบ
โอ้พี่ปุณเหยียบแล้วค่ะ
อุ้ย ยังไม่เหยียบ นี่มันนิ่งแล้วมันนิ่งแล้ว มันนิ่งแหลบหลับแล้ว
อ่า มันหลับแล้ว
หลับแล้ว นี่เดี๋ยวเราจะ
นานเกิน
ไอ้นี้มัน ตกมาหลายตัวมากเลยเนี่ย
อะไรคะ
อันนี้มันเป็นดอก
โอ้โห
ที่เน่าไปแล้วมันมีอีกนี่ มีอีกบ้านเราเยอะเลยดูนะ
ค่ะ โอเคค่ะ ไปกันเถอะค่ะบอกเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะโอ้ดอกพวงครามค่ะ
ยังไม่บายนะคะยังไม่บายค่ะ ยังไม่บาย
อืม
เดี๋ยวเราจะมารีวิวชุดว่ายน้ำกัน
พอก่อนแล้วค่ะ พอ พอก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ